อะไรคะคุณแพนด้า คุณมัฟเฟอร์บอยเนาะคุณมัฟเฟอร์บอยก็คือแบบเอ่อเล่นแพนด้าแล้วก็ปักแซบด่าขยะอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรมาก แต่ว่าเอาจริงๆ คือการที่จะด่าคนอื่นว่าขยะได้เนี่ย มันก็พอจะรู้ๆกันนะคะว่าลึกๆแล้วเขาจะต้องเป็นคนแบบไหนนะคะ นะคะไม่อยากโทษคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลหรือสั่งสอนอบรมมา เพราะว่ากับบางคนเนี่ยพ่อแม่ดูแลสั่งสอนดีมาก แต่ไม่เข้าหัว นะคะ เราต้องใช้คำนี้พ่อแม่อบรมทุกอย่างดี สอนลูกอย่าเป็นอย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนี้ แต่มันไม่เข้าหัว คนมันไม่เอาเป็นบัวใต้น้ำอย่างไง มันก็จะเป็นบัวใต้น้ำอยู่อย่างนั้น อยู่วันยังค่ำไม่มีทางผุดขึ้นมาได้นะคะ บางทีเราก็ต้องเข้าใจในพื้นฐานตรงนี้จริงๆนะคะ เราอย่าไปด่าพ่อแม่ใคร เพราะบางทีพ่อแม่เขาเต็มที่แล้วรักลูกดูแลปกป้อง แล้วก็แบบว่าสั่งสอนทุกอย่างครบ แต่บัวบางเหล่าไม่สามารถทะลุขึ้นมาจากโคลนตมที่มีหอยตัวเล็กๆได้นะคะ ก็จะแบบจมอยู่ใต้กลิ่นเน่าเหม็นเฟะพวกนั้นนะคะ เราก็แบบอย่าไปว่าพ่อแม่เขาจริงๆ ทะเลาะอะไรกันนะ อย่าไปด่าพ่อแม่เขา พ่อแม่เขาไม่ผิด พ่อแม่เขาอาจจะสอนดีแล้ว แต่ตัวเด็กเขาไม่รับกันเองนะคะ เขาถึงได้มาด่าคนอื่นว่าเป็นขยะแบบนี้ เราก็ต้องเข้าใจ เออ เราก็ต้องเข้าใจนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ถือว่าปล่อยเขาไปนะคะ เพราะว่าการที่จะมาด่าคนอื่นว่าขยะได้เนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่ารู้กัน นะคะ แค่นั้น บางทีเราก็ต้องยอมรับว่าในโลกของเกมนั้น มันก็เหมือนกับโลกมนุษย์ที่มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี มีตำรวจก็ต้องมีโจร มีคนไข้ก็ต้องมีคุณหมอ ก็คือพูดง่ายๆก็คือมีคนเล่นเก่งก็ต้องมีคนเล่นกาก มีคนเล่นดีก็ต้องมีคน toxic มันเหมือนเป็นสิ่งคู่ขนานที่ยังไงมันก็ต้องมี เอาให้หมดไม่ได้หรอก จริงๆ อืม มันเป็นอย่างนั้นแหละ เอาจริงๆ คนที่มาด่าขยะ toxic แบบก่อนจบเกมอะไรอย่างเงี้ย คือ มันห้ามไม่ได้ มันเป็นเหมือนโลก ใบหนึ่งที่มันก็ต้องมีคนดีคนเลว คนเก่งคนกาก อืม อารมณ์ประมาณนั้นก็ปล่อย